ผู้หญิงเตรียมตัว ผู้หญิง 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 เด็กหญิง ทั้งหมด เข้าไปนั่งที่ ผู้ชายขยับไปขยับไปขยับไป สั้นเกิน ไปสั้นเกินสอง ฮะ โอ้สั้นเกิน สั้นเกิน สุภกรนามสกุลอะไร อันนี้สั้นสั้น ยาวอยู่ฮะ มหาสิงห์มหาสิงห์สาม พวกนั้นสั้น ไอ้สอง โอ้เหลือสองคนมา ตรงตรงเลยเนี่ยอ่าที่สามคนเตรียมเตรียม สามคนนะ
เขาบอกให้ผู้หญิงไปนั่ง
พอไม่อ่านอ่ะ พอให้ครูประจำชั้นอ่านดีกว่า อ่านจากข้างหลังมานะ ครูประจำชั้นรู้เรื่องไหมเนี่ย พอพามาจากนี่ เด็กชาย พร พระ สะ ดิ
เด็กชายสุภกรตุงประดิษฐ์พร อ่ะที่เหลือนั่งให้